สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะปุ้ยจะมาทดลองผงซักฟอกละมุนให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าระหว่างผงซักฟอกละมุนนะคะ ผงซักฟอกทั่วไปนะคะ แล้วก็น้ำยานะคะซักผ้านะจะมีประสิทธิภาพแตกต่างกันยังไงนะคะ ทุกคนก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวปุ้ยเตรียมน้ำไว้ก่อนนะคะ เตรียมน้ำไว้ให้ปริมาณเท่ากันนะคะ ทั้ง3แก้วแล้วเราจะมาดูการทดลองกันนะคะ ทุกคนใส่น้ำเข้าไปก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทำการทดลองเตรียมน้ำไว้ก่อนจริงๆทำ2ชนิดก็ได้ แต่วันนี้จะทำให้ครบเลยนะคะ ก็คือทั้งเป็นน้ำยาและก็เป็นผงซักฟอกด้วยนะคะ แล้วก็ผงซักฟอกละมุนของเราด้วยนะคะ เติมน้ำไปเลยค่ะ3แก้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนนะคะ เตรียมความเปื้อนนะคะ ความเปื้อนของเรานะคะ เตรียมแก้วกับช้อนมานะคะ แล้วก็นะคะมีเบตาดีน มีหลายยี่ห้อใช้อันไหนก็ได้นะคะ ใช้1ขวดนะคะ ทุกคนใช้1ขวดนะคะ ปุ้ยใช้ขวดนี้นะคะ เติมเข้าไปในแก้วนะคะ เปล่าๆ1แก้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เตรียมนี่ค่ะ น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชสำหรับคราบน้ำมันต่างๆนะคะ ทุกคนใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ จะเป็นคราบน้ำมันเครื่องหรือว่าคราบอาหารที่มีน้ำมันติดอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนนะ แล้วก็แป้งค่ะ กลุ่มแป้งทั้งหลายนะคะ แป้งตัวนี้ใช้แทนกลุ่มแป้งได้หมดเลยนะคะ ใส่เข้าไปค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ ทุกคน คนให้เข้ากันค่ะ อันนี้จำลองความเปื้อนก่อนนะคะทำไมต้องใช้3ชนิดนี้นะคะ เพราะว่านะคะ เบตาดีนหรือว่าโพวิดีนนะคะ ใช้แทนคราบหนักนะคะ ที่ฝังแน่นกับเสื้อผ้าของเรานะคะนะน้ำมันพืชก็คือแทนน้ำมันทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นคราบเหงื่อใคร น้ำมันทำอาหารนะคะ น้ำมันเครื่องทั้งหลายนะคะ ที่มีกลิ่นแล้วก็ขจัดคราบยากเป็นคราบฝังแน่นนะคะ แล้วก็แป้งก็คือแป้งฝุ่นแป้งพับนะคะ ที่เราแต่งหน้าทั้งหลายนี้แหละค่ะทุกคนนะทำคราบเสร็จแล้วต่อไปนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะใส่เนี่ยนะคะ ผ้าขาวและผ้าสีนะคะ ทุกคนใส่เข้าไป3เซตเลยนะคะ เซตที่1นะคะ เซตที่2นะคะ เพราะเราจะทดลอง3เซตใช่ไหมคะ เราจะทดลองทั้งผ้าสีและผ้าขาวจะได้รู้ว่านะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ผงซักฟอกละมุนใช้ได้กับผ้าขาวและผ้าสีนั่นเองค่ะนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ ทุกคนทำให้เปื้อนไปเลยนะคะเสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะคะ พักไว้ก่อนต่อไปปุ้ยจะเตรียมผงซักฟอกทั้ง3ชนิดนะคะ ทุกคนนะ อันนี้เป็นผงซักฟอกทั่วไปนะคะ เราจะใส่ปริมาณเท่ากันค่ะ ใช้ช้อนตวงนี้ก็ได้นะคะ ทุกคน ใส่เต็มช้อนเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ อันนี้เป็นนะคะ น้ำยาซักผ้านะคะ ทุกคน น้ำยาซักผ้าที่ ประสิทธิภาพเราคิดว่าผงน้ำยาซักผ้านะคะ จะทำให้ผ้าเราไม่เป็นคราบใช่ไหมคะ เราก็เลยชอบใช้ ค่ะ น้ำยาซักผ้านะคะ ทุกคนใส่เข้าไปให้เต็มเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็คนนะคะ ทุกคน ต่อไปนะคะ ก็เป็นผงซักฟอกละมุนของเรานั่นเองค่ะนะคะ ผงซักฟอกละมุนของเรานะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป1ช้อนเหมือนกันนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ1ช้อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คนเลยค่ะ คนเลยนะคะ ทำไมเราต้องหนีบไว้นะคะ เพราะว่าผงซักฟอกของเราเป็นนวัตกรรมนาโนออกซิเจนนะคะ เพราะฉะนั้นควรหนีบไว้นะคะทุกคนนะ เพื่อประสิทธิภาพของผงซักฟอกยังคงอยู่นะคะ หรือจะเก็บไว้ในขวดก็ได้ค่ะนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ อันนี้ละลายแล้วนะคะ เพราะเป็นน้ำนะคะทุกคน อันนี้นะคะจะให้ดูนะคะว่าผงซักฟอกทั่วไปนะคะ ก็จะมีคราบนะคะ คราบนะคะทุกคนเห็นคราบอยู่ใช่ไหมคะนะคะละลายยังไม่หมดนะคะ อันนี้คือส่วนที่เติมเต็มมากับผงซักฟอกทั่วไปนะคะ ส่วนผงซักฟอกละมุนละลายไปหมดเลย ไม่มีคราบติดขอบเลยนะคะ ตรงนี้นะคะสังเกตได้นะคะ ต่อไปค่ะทุกคนเราจะมาทดลองให้เห็นกันเลยนะคะ ว่าผงซักฟอกนะคะของเรานะคะ ประสิทธิภาพเป็นอย่างไรบ้างค่ะนะ ปุ้ยจะเอาขึ้นมาเลยนะคะ ผ้าหนึ่งก้อนนี้นะคะ ก็จะมีทั้งผ้าขาวและผ้าสีนะคะนะอันนี้เป็นผ้าสีเหลืองนะคะ แต่ตอนนี้ไม่เห็นสีแล้วนะคะ อันนี้เป็นผ้าขาวค่ะ แต่ไม่เห็นสีเหมือนกันนะคะ อันนี้ผ้าเหลืองนะคะ อันนี้ผ้าขาวนะคะ อันนี้ผ้าขาวทุกแก้วนะคะ จะมีทั้งผ้าสีและผ้าขาวค่ะ ขออนุญาตเช็ดมือนิดนึงค่ะ ต่อไปก็จะคนให้เข้ากัน การคนนะคะ เป็นการทดลองเท่ากับเครื่องซักผ้านะคะทุกคน เดี๋ยวปุ้ยจะคนให้ดูนะคะ ทุกคนจะเห็นความแตกต่างที่มองเห็นเลยตอนนี้นะคะ ก็คือสีเปลี่ยนไปนะคะ สีเปลี่ยนไปค่ะ เห็นไหมคะทุกคน สีเปลี่ยนไปนะคะ ผงซักฟอกละมุนของเรานะคะ สียังเป็นสีขาวอยู่นะคะ เห็นไหมคะผงซักฟอก แต่ฝั่งนี้ผงซักฟอกจะเป็นสีดำนะคะ ผงซักฟอกจะเป็นสีดำนะคะ ทุกคนนะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือน้ำยาซักผ้านะคะ ทุกคนยังเห็นเป็นสีดำอยู่เลยเห็นไหมคะคนดูนะคะว่าจะหายไปไหมนะคะ สีดำนะคะ สิ่งที่เห็นความแตกต่างนะคะ ตอนนี้ก็คือนะคะ ประสิทธิภาพของผงซักฟอกที่ถ้าเกิดเราใช้เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราเอาไปรดน้ำต้นไม้หรือนะคะ เอาไปเททิ้งนะคะ สีดำเราจะกล้าเทไหมนะคะ นั่นก็คือนะคะผงซักฟอกละมุนของเราสามารถรักษาสิ่งแวดล้อมได้ด้วยเพราะดูสีสิคะทุกคนสามารถไปรดน้ำต้นไม้หรือเทตามท่อระบายน้ำนะคะ ก็สามารถกำจัดเชื้อจุลินทรีย์หรือเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคที่อยู่ตามท่อระบายได้ด้วยนะคะทำให้ท่อระบาย
ทุกคนค่ะหลังจากที่เราคนมาระยะหนึ่งนะคะ เราเห็นความแตกต่างแล้วค่ะ ลองหยุดคนดูนะคะว่าเป็นยังไงดูสีนะคะ ดูผงซักฟอกละมุนของเรานะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ผ้าขาวและผ้าสีกลับคืนมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ แต่ว่าผงซักฟอกยังเป็นสีเหมือนเดิมเหมือนกันค่ะ สีขาวเลยนะคะ ทุกคนนะ เห็นไหมคะผ้าประสิทธิภาพของเรานะคะ ผ้าสีผ้าขาวก็สีสดใสเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ น้ำยาซักผ้าค่ะ น้ำยาซักผ้านะคะทุกคนดูนะคะ จากที่เราเคยคิดว่าน้ำยาซักผ้าค่ะ จะทำให้ผ้าของเราสะอาดนะคะ ปรากฏว่าดูนะคะทุกคนนะ ผ้าตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นสีเหลืองไปติดที่ตรงนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ทุกคนนะ ยังเปื้อนอยู่เลยนะคะ แล้วก็ผงซักฟอกทั่วไปค่ะ ผงซักฟอกทั่วไปค่ะทุกคน ราคาอาจจะแตกต่างแต่ประสิทธิภาพก็แตกต่างกันเหมือนกันนะคะ ทุกคน ดูนะคะ ผ้าสีเหลืองหมองแบบนี้นะคะ ผ้าสีขาวนะคะ ทุกคนเป็นแบบนี้นะ ทุกคนดูนะคะ ประสิทธิภาพแบบนี้ ทุกคนจะเลือกอะไรนะคะ ถ้าเป็นปุ้ยปุ้ยก็เลือกละมุน แล้วถ้าคุณล่ะคะ คุณเลือกอะไร ทดลองดูค่ะทุกคน ลองทดลองดูก่อนก็ได้